ไม่ไหวเลยว่ะ
นี่โดนนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้พี่เปิดเอาแต่
กูเนี่ย ทอมมี่คอนเนล
เท่าไหร่นะขออีกที
วันที่1กับวันที่15ครับถ้าสมมติแก๊ง A สั่งไปแล้วก็ไม่สามารถสั่งอีกได้ครับต่อเดือนได้แค่ครั้งเดียว
get ไหม get ไหม หรือไม่ get เฮ้ย ไอ้โดม
ครับ
จำลุงได้ไหมวะ
ลุงไหนครับอันนี้
ลุงเป๋อ
ฮะ อันนี้พี่เปิดแล้วครับ
เออ
พี่เปิดงอกขึ้นแล้วเหรอครับ
ไอ้เฮียนี่
เอ้า ไม่ครับถามไปเฉยครับอายุเยอะขึ้นเร็วจัง
อยากเข้าแก๊งชีตโค้ดอะเต็มแล้ววะ
ชีทโค้ดเหรอครับ เดี๋ยวผมถามไหมครับรอ
ได้
leader มาได้ไหมครับ
เฮ้ยรอได้ไงวะลุงมีไม้นะเว้ย
ไหนครับดูไม้หน่อยครับ
แหม
test กับผมไหมครับ test อ่านหน่อยไหมครับ
มา test โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ตายตาย
ใช่อ่ะ
ไม่ไหวเลยวะ ไม่ไหวไม่ไหว
เอาหรอครับ
ได้ยังได้ยังรู้เรื่องยัง
มาเคลียร์แล้ว
อะไรนะครับ
โอเคโอเค
เฮ้ย
โทษครับ
เอ้ยชวนลุงนี่หว่าหา
โทษครับเฮีย เดี๋ยว
เอาผ่านเปล่าผ่านเปล่าเฮ้ย
เอ้ยนี่เปิดแกได้มาคุยหน่อยดิ ไอ้มาคุยหน่อย ไอ้ยูมาคุยหน่อยยูคนเนี้ยที่เปิดเขาบอกเป็นพี่เปิด เนี่ยเขาบอกเป็นพี่เปิด
สวัสดีครับ
ไปอยู่ ว่าไงอยู่
ใครครับเนี่ย
เฟอเองจะใครล่ะ
เปิดบัตรนะครับเปิดบัตรนะ
ทำไมต้องเปิดอ่ะเอาเทสไม่ใช่เหรอ จะเข้าแก๊งชีตโค้ดอ่ะเข้าไม่ได้ไงอ่ะ
นี่ไง ก็เข้าเลยน่ะใส่เสื้อใส่สูทเลย
อันนี้อนุญาตแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กูใส่จริงนะกูรออยู่
นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอม
ทอมมี่เหรอ
ทอม
ใช่
ทอมมี่นามสกุลบีลิสป่ะน่ะ
ทอมมี่นามสกุลศิลา ไม่ใช่หรอกกูพูดเล่น
ทอมมี่นามสกุลศิลา
มั่ว กูเนี่ยทอมมี่คอนเนล
อุ้ย
เฮ้ย คอนเนลนี่เป็นเพื่อนกับคานอไหมครับ
ไอเฮียนี่นะล้อนามสกุลไอเป๋อนี่หว่า
ล้อหลอกล้อหลอกนะล้อหลอก
ไอเฮียเนี่ย
อ่าไปเทรดรถ
มา
แต่เฮียวัดเวทแต่เฮียลองวัดเวทนะ
แก๊งได้แล้วครับ
เออ
เทเข้าแก๊ง
เดี๋ยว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 
ได้ครับ
เว้ยไม้นี้ขลังจัดเลยนะ
เออรออะไรอ่ะมา
ชุบแล้วเฮียชุบแล้ว ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ชุบไปกว่าด้วยนะใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาชุบเฮ้ยฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย รุ่นใหญ่ปะเนี่ย
เอ้ย
ใช่หรอ
เนี่ยเอดีแดงป่ะเนี่ยเอดีแดงป่ะเนี่ย
เอาใหม่เนี่ย เฮ้ยมันเป็นสปอยก็ไม่ดีนะเว้ยเฮ้ย
อ๋อนายกเหรอ
เป็นหมอเหรอ
มึงถีบกูนี่ว่ามันมีประเด็นว่ะ
อ๋อพี่โทมัสนี่หว่า
มามึงมา
อ๋อพี่โทมัสเหรอ
เนี่ย อะไรไหววะเนี่ยฮะ มึงไหวหรือเปล่า
พี่โทมัสเหรอ
ไหวเปล่าเนี่ยมึงดูมึงไหวหรือเปล่าเนี่ยมึงรูปถ่ายรูปไปดูเนี่ย
รออะไร
เอาใหม่เฮียเอาใหม่
พี่โทมัสเหรอ
มาถ่ายมา มึงเสียไม่ได้นี่หว่าไม่ไหวอ่ะมาใหม่เลย
ใช่พี่
โอ้ยเฮียตีลุงนี่หว่า ไม่ไหวเลยว่ะ
นี่โดนนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้พี่เปิดเอาแต่ละ
กูเนี่ย
ไอ้จอนมาจอนมา
ทอมมี่คอนเนล
โอ้โห
เออโคตรโหดเลยน้องพี่ออนนี่
โดนแล้วโดนของจริงเลย
มาขอร้องนะครับขอร้องนะครับ
อุ้ย
อ่อนให้ผมอ่อนให้
กูแพ้มึงแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละ
เพราะมันให้เฮียสกินไม้มันในนี่มันโง่
แม่งไม่ใช่ละล็อกใคร
นั่นแหละเหมือนกูอะน้อง
ชุบแล้วครับชุบแล้วครับ
ชูโคตรเร็วอ่ะดึบดึบดึบอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮียไม่ไหวอะไรเฮีย อย่างเงี้ยผ่านนะ
เอ้ยไม่ผ่านได้ไงวะเอาใหม่เนี่ย
ไม่ผ่านเฮียไม่ผ่าน
เอาใหม่กูยอมไม่ได้มา
ต้องชนะผม10-0นะถึงจะเข้าได้
เฮ้ยมี skin ด้วย
มา
เฮ้ย
เอาเหี้ยเพียงผิดเลยมึงโอ้โห ตายไปสิ
เฮ้ย ไม่ไหวเฮียมาผมขอแก้
มาดิมา ไอ้สัตว์เอ้ย
ผมบอกจริงละเฮียโดนอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย
เฮียโดนผมแน่อะ
ได้อยู่แล้ว มา
ผมบอกจริงนะเฮียเฮียโดนนะ10-0นะผมบอกเลย
มึงจะตีกับกูใช่ไหมมึงจะให้กูเข้าแก๊งไหม
เอานี่ไอเฮีย10วินชนะผมอะ
มาเด้ ไอ้สัตว์เอ้ย
ผมมันไม่ไหวนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮีย อะไรเขาชื่อทอมมี่คอนเนียลไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ทอมมี่คอนเนียลเฮียไม่ไหวนะเฮียอย่างงี้เฮียไม่ผ่านนะ
ไอ้ กูอ่อนให้กูอ่อนให้
อ๋ออันนี้จริงยัง
มาเด้เอาจริงก็มา
โอเค
แค่นั้นเลย
ล็อกไข่วะ
ไม่ไหวนะเนี่ยไอ้หนุ่มไปเรียนมาใหม่นะ ไม่ไหวไม่ไหว
อะไรนะ
เขาอยู่เวรเช้าเลยคนนั้นอ่ะ
อยู่เวรเช้าเหรอ
ใช่
เฮียโทมัส
ไอ้เฮียโคตรโหดเลยเฮีย ไอ้เฮียเล่นมีดเป็นไหมเนี่ยเฮียเล่นแต่ไม้
มีดเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้
ไม่มีมีด
เฮียปืนอะไรอะเฮียเป็น skin มันแปลกอะ
เอ้า skin ในนี่ไงเข้าเซิร์ฟไง
แต่เฮียถือเมื่อกี้หน่อยดิไอ้บอกใหญ่ๆอะ
อุ้ย
อย่าดูไอ้บอกใหญ่ๆอะเฮียไอ้ sniper อะ
กูไม่มีอะดิ
เอออยาก
ไอ้คนมีอะเฮียเมื่อกี้เขาคว้างมาอยู่อะ
เอากูไม่รู้กูนี่ทอมมี่คมเนวเอาเขาเข้าแก๊งไหนอ่ะ
จะมาเขียวเลย
เฮียรวยแม่งดีกว่าเฮีย ต้องการคนรวยอะ
รวยเหรอเนี่ยกูมีข้อเสนอกูแก่แล้วกูจะให้เด็กๆฟาร์มแล้วก็ส่งเงินให้กูด้วยกูจะรับเป็นหลานทุกคนเลย
ได้ ไม่ได้เฮียไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่ถ้าผมส่งเงินให้ใช่ไหมเฮียให้มันให้ผมวันละล้านไหมครับเอาพอโอเคโอเคไหม
โอ้วันละล้านเหรอ
วันละล้านพอเดี๋ยวผมส่งเงินให้
เออใช่วันละล้าน
วันละ 500,000พอได้ปะ
อ่ะได้วันละ500,000 คุ้มพี่ไอ้คุ้มมาก
ไม่ส่ง วันละ500,000 ก็ได้ส่งเงินแก๊งมัน9 ล้านอะเฮียเดี๋ยวผมส่งให้แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวกูไปถามน้องกูก่อนนะไอ้เป๋ออะว่ามันส่งจริงเปล่า
จริงจริงวันละเก้าเอ้ยอาทิตย์ละ9 ล้านอ่ะ
จริง เนี่ยคนเก็บแก๊งอยู่เนี่ยคนเก็บเงินแก๊งในหัวทองอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วเอากูเข้าสล็อตก่อนไป
ตายตายได้
ไปดิไป
กูเข้าสล็อตเลย
ไป ไปไปดิไปไป
นายขึ้นสะพานไปก่อนเลย
อ้าวมึงแทงมันนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่ ไม่ไหวแล้ว
ที่เราขอ
ไอ้เหี้ยนี่ต้องโดนกูยิงนะ
ไอ้มึงเห็นอะไรไหม
เออ อะไรวะพี่
มึงเห็นเขาถืออะไรไหมเมื่อกี้
อ๋อกูควักผิดโทษที
ใช่เหรอ
มือรั่น
ไอ้ผมต้อง test ไงไหวพริบคนเนี้ยถ้าจะเข้าแก๊งต้อง test หน่อยนะแต่คิ้วปักไม่ได้นะไม่ใช่
อ๋อแต่กูเห็น แก๊งมึงนี่ตายแล้วเนี่ยกูกำลังชุบ
ไม่ไอ้ที่มันโง่ อันนี้เขาเรียกว่า test ไหวพริบ
เอ้ยเมื่อไหร่ชีตโค้ชจะตีวะ
เนี่ยเดี๋ยวจะตีกันนะก่อนเลย
มายาว ความมายาวแล้ว
น่าจะอีกยาว
ใช่เหรอเชื่อกูนะมึงขึ้นไม้ภูก่อนดีกว่า
ขึ้นไปพูดอยู่แล้วเฮียเฮียขึ้นให้ผมไหมล่ะ
กูครับ
แล้วทำไมกูต้องขึ้นให้มึงอ่ะ
เอาสนับสนุนไง
นับดูเฮียอะไรอ่ะเด็กเอ็นก็ไม่ใช่
แก๊งชีโต้ไง
ไอ้เฮียให้กูนับหนุนเด็ก นับหนุนเด็กเอ็นเด
เนี่ยเด็กเอ็น เนี่ย
เอ็นมึงจะขาดเปล่าหลังมึงจะเข้าเปล่ามึงพูดเงี้ยมึงคิดดียัง ไอ้เฮียนี่พูดไม่คิดเดี๋ยวหลังเข้าละมึงเรียบร้อยอดเล่นเกมไอ้เฮียออกสล็อต
พี่เอาดีพี่จอนรวยแท้ว่ะ ตอนนี้ skin เท่าไหร่เนี่ยพี่
500,000
หน้าดี
แหมท่าเต้นเนี่ย แง่
ๆพี่จอนเหลือตังค์เท่าไหร่อะพี่
น้อง
พี่มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
เหลือเยอะครับเหลือ 47,743 บาท
ไม่เอา เอางี้พี่ดูในห้องพูดคุยอ่ะดิดอ่ะ
ไอ้เป๋อมันจะมาตอน หลังเที่ยงคืน
ใช่ครับ
แค่นั้นอ่ะ
มันไม่ค่อยว่าง
ถูกครับ
ประมาณมึงอ่ะ
อันนี้เป็นพี่เปิดเหรอครับ
กูก็ ใช่กูชื่อทอมมี่คอนเนล
เอาไงเดี๋ยวพี่
แก๊งไปวันที่31
ผมติดหนี้แก๊ง5 ล้าน
ก็จ่ายดิติดหนี้5 ล้านอ่ะ
เงินแก๊งยังไม่จ่ายเลย
เออติดทำไมหนี้แก๊งอ่ะจ่ายไป
ไม่มีตังค์ได้แต่กูไม่มีหนี้ไหม
เนี่ยครับขอยืม5 ล้านหน่อยครับ
ทำไมกูต้องยืมอ่ะ ยืมกูแล้วมึงให้อะไรกูอ่ะเด็กเอ็นก็ไม่มี
ให้ของครับให้ของให้อั่งเปา
อ่างเปาไปทำไมอ่ะกูมีเยอะแยะ เอ้ยมีต้องมีข้อเสนอดิ
เนี่ยครับให้อันนี้ ของที่แบบล้ำค่าที่สุดอะในเซิร์ฟนี้
อะไรวะ
ตะกร้าอะผลไม้
ตะกร้าตอนนี้ในตัวกูมีประมาณ 8,000 กว่าอันเนี่ย
เอางี้ผมให้ chamber chip อะ
มึงให้แล้วมึงกูได้อะไรอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยนะ
แชมเบอร์ชิปอะ
แล้วมึงไม่เอาไปขายเหรอฮะคอตตอนเนี่ยนะ กูว่ามึงควรเอาไปขายเนาะ
เฮียมาผมซื้อที่นี้ผมให้ผมขายรถให้ต่อ9 ล้านพอ
ขายอะไรรถอะไร แล้วมึงให้คอตตอนกูทำหาแล้ววะเนี่ย
อีเวนต์
โอ้ย
เอางี้เฮียมีเงินสนับสนุนพวกผมไหมผมแบบ หมดแล้วอ่ะ
มึงไม่ใช่เด็กเอ็นน่ะกูจะไปสนับสนุนอะไรอ่ะ
เนี่ยเอ็นอยู่น่ะ entertain อ่ะ
เอ็นมึงจะขาดอีกไม่นานเดี๋ยวกูว่า
ไม่ขาดหรอกเสีย
มีเมียแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่มีอะดิประเด็นอ่ะ
เออกูได้แต่งตัวชิลมากเลย
ชิลเฮาอ่ะ
รองเท้าแตะเกงขาสั้นเสื้อยืดพอละ สู้เด็กสมัยนี้ไม่ได้หรอกแต่งตัวเท่ๆกันทั้งนั้น
เหรอเมื่อไหร่กลับร่างเฮียโทมัสครับเนี่ย
กูในผู้พันแซนเดอร์ ว่าไง
แจ็คลิเชอร์ออกแล้วใครยืนยันนะใครเป็น leader อะ
คนไหน
แจ็คลิเชอร์ของ
พวกใครวะ
ไซคอบอะ CYC อะ
เว้ย
สภา
อ๋อพวกสภาเหรอ
ใช่
คาดิดูก็ได้ครับคาดิอยู่นี่
สภาเฮียโทมัส
ใช่ขอบถอนทะเบียนใช่ไหม
เอาไปในโทนี่ไปเอาไปในโทนี่
เอาเป็นชื่อผมใช่ไหม
เออเอาไปในโทนี่ไป
โอเคโอเค
อะไรวะไอ้เฉินโทรมาใหม่วะ โหลเพื่อน
บอกเขามานี่ดิพี่
เออ
โอ้โหรถเหี้ยอะไรวะน่ะข้าง
เออ โอเค ได้
เอาพวกอยู่นู่นนี่หว่า
เอ้ยบีบแต่ทำไมวะเนี่ยฮะ คนเฒ่าคนแก่นกหู
เฒ่าคนแก่ก็เฒ่าคนแก่
อ้าว
เอ้ยต่อยแก่เอ้ย
ไอ้นี่ต่อยคนแก่ต้องมีเรื่องนะเว้ย
ใช่หรือเปล่าครับที่ขายรถ
คนเฒ่าคนแก่ นายหูตึงนายยังได้ยินอีกเหรอ
ไม่ได้บอกว่ากูหูตึงกูบอกว่ากูนกหู
อ๋อโอเคเมื่อกี้ได้ฟัง
มึงมาด่ากูว่ากูหูตึงตรงไหนวะ
เอ้าเมื่อกี้บอกเลยบอกหูตึงหูตึง
บอกว่าคนเฒ่าคนแก่
โอ้ลุงก็ทาลิปสติกก็แดงแป๊ดเลย
เออ
บอกแล้วอย่าขโมยเมียทาโอ้
นิดนึงนิดนึงแหม
แล้วไปเอาไปล่ออีหนูเนี่ยมาน่ะติดแก้มมาเลยนะ
แม่กูไทยทิพย์นะแหม
เดี๋ยว รอยที่แก้มขวานี่อะไรอ่ะโอ้ เขาติดหัวจงหัวใจเลยเนี่ย
ไม่ เขาเรียกว่าจุ๊บเมง
เอาจุ๊บเมง
เออ มันมีอะไรที่ไหนนะจุ๊บมั่วอะไรมีแต่จุ๊บเมง
ไม่มีหรอกจุ๊บเหม่งจุ๊บมั่วนะเอาอย่างเดียวอ่ะ
เออ แล้วนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะทำไม ตัวมอมแมมกันขนาดนี้
เอา
เก็บขยะมาน่ะตรงเนี้ยเรามาเก็บขยะมาน่ะลุง
เทศกินอ่ะ
อ๋อเก็บไปดิแล้วโอ้โหเด็กมันตีกันว่ะ
ปลัดวางงานให้ไปเก็บขยะหน้าสน.จอดรถเกินเส้นทาง
เหรอเออดีดีทำงานดีว่ะไอ้พวก
โน่นคันนู้นด้วยคันนู้นด้วยน่ะ
แล้วโบเขาตีทำไมอ่ะโบ
ไหนวะ
เอ้า
โอ้
เก็บหมด
อันนี้อยู่แก๊งอะไรเนี่ย
โนโนโน
ทีนี้โบต้องช่วยตัวเองแล้วโบเอ้ย
โนแก๊งซะด้วย อะไรวะเนี่ยเจอกับคนของกูนี่ไม่ไหวซะเลยนะชีตโค้ด
พี่หนู
ถ้าลุงพูดอย่างนี้แล้วก็
หนูเก่งไหมคุณ
ลุงบอกไปสิว่าเก่งไหม
เก่ง โอ้โหถอดเสื้อเป็นเด็กเอ็นด้วยไอ้หนู
ทำไมลุงแต่งตัวแฟชั่นสไตล์ทรงเอยังอะลุง
อ้าว โชว์หน่อยให้มีตังค์แต่จริงๆแล้วหมดตูด
งูมันเลื้อยมันเนี่ยลุงกุชชี่เนี่ยงูลุงมันเลื้อยหรือเปล่า
กุชชี่ปลอมมึงอย่าพูดไป
โอ้ตลาดลงเกลือชัวร์
เฮียลงกึงก็มานะกูบอกก่อน
179ป่ะเนี่ย
ไม่เฮีย99 บาท
โอ้แล้ว2 แถม 1
แน่นอนมันเหมือนยาดมมึงอะหงไทยอะ
เฮ้ยลุงเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวต้อง
ใช้มาลูกพี่
อนุญาตไปเล่น อันดับไหวใช่ไม่ใช่งานร้านเหรอ
เออ
ไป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 ลุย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 
เอา รถกูหาย เอ้ยรถกูหายว่าไปด้วยดิ
ขับดิขับแท้ดิขับแท้ดิขับยากชิบหายเลย
ขึ้นพี่โตขึ้นมาคันนึง
ขึ้นรถเลยมา
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่สิงห์ขับเร็ว
เดี๋ยวฝากรถไว้ก่อนนะ
หน่อย
ฝากรถไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปเล่นถวายชัยแป๊บนึง
ได้
นี่ฮะตะลุงขับเลยเนี่ยตะลุง
เดี๋ยวลุงขับเอง
ชัยก่อน
ถวายชัยจุดไหน mark ดิ mark ดิ เอาขึ้นรถขึ้นรถ กูจะไปแล้วนะ ขึ้นรถเร็ว ถวายชัยจุดไหน
น่าจะจุดใกล้ๆนี่
mark หรือ mark
หนู mark ไม่ได้หนูไม่ได้อยู่บนรถ
ตรงไหนวะ ถวายชัยอยู่ไหนวะ
แลนฟ้า แลนฟ้าหรือเปล่า
อ๋อ สีแดงใช่ไหม
แลนแมว
อ๋อแสดงว่าอยู่แก๊งนี่หว่า
ไม่ครอบครัวครอบครัว